สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยหลังเกมนะครับที่ทีมฮุนไดนะครับต้องบอกว่าระเบิดฟอร์มส่งท้ายปีได้ดีมากๆนะครับสามารถเอาชนะทีมฮึงกุ๊กไปได้ 3-0 เซตเลยนะเพื่อน 25-20 25-20 และ 25-19 นะครับเกมวันนี้เนี่ยโอ้ก็คิดว่ายังไงก็มี 4 เซตเพราะว่าฮึงกุ๊กเล่นในบ้านตัวเองแล้วคงไม่ยอมแน่ๆครับเพราะว่าเกมวันนี้เนี่ยถ้าฮึงกุ๊กสามารถเอาชนะ 3-0 หรือ 3-1 ได้พวกเขาจะแซงกลับไปเป็นจ่าฝูงนะครับแต่ว่าแหมต้องบอกเลยว่าวันนี้ฮุนไดระเบิดฟอร์มสุดๆนะครับนักกีฬาแต่ละคนเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆน้อง2ของเราครับยังคงครบเครื่องวันนี้ทำไป10แต้มนะครับแล้วก็มีการเล่นเกมรับที่ดีมากๆครับซึ่งวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนอย่างแน่นอนนะครับตารางคะแนนเป็นอย่างไรครับวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มให้นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับเพิ่งจบไปสดร้อนๆเลยนะครับสำหรับเกมฮุนไดเจอกับฮึงกุ๊กนะครับซึ่งวันนี้ฮุนไดนะครับบุกไปเยือนฮึงกุ๊กถึงบ้านเลยนะและเกมวันนี้มีความสำคัญครับถ้าเกิดฮึงกุ๊กเนี่ยสามารถเอาชนะฮุนไดได้ 3-0 หรือ 3-1 นะครับจะทำให้ฮึงกุ๊ก comeback นะครับกลับมานำฮุนไดอีกครั้งนะครับหลังจากที่เสียจ่าฝูงไปพักใหญ่ๆเลยซึ่งวันนี้ครับเกมมีความสำคัญมากๆนะครับแต่พอเล่นกันไปครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าเกมวันนี้ฮุนไดดูครบเครื่องกว่ามากๆนะครับโอเคแหละต้นเซตทั้ง3เซตเนี่ยมันดูสูสีกันมากเพื่อนๆดูสูสีดูเบียดกันมากๆนะครับแต่พอไปกลางๆเซตในทุกๆเซตเลยแบบนี้ครับกลายเป็นฮุนไดครับที่ทำได้ดีกว่านะครับแต้มสัก16ขึ้นไปเนี่ยฮึงกุ๊กจะดูผ่อนลงมาครับผิดกับทางด้านฮุนไดครับที่ต้องบอกว่าระบบวิธีการเล่นแน่นมากๆครับการโจมตีของนักกีฬาแต่ละคนเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโมมาจียุนน้องสองนะครับสลับกันขึ้นตีหัวเสาได้ยอดเยี่ยมมากๆรวมถึงบอลเร็วครับรวมถึงลีดายอนรวมถึงไฮโยจินก็ทำได้ดีด้วยครับวันนี้ริเบโรก็ยอดเยี่ยมคิมดาอินนะครับก็สามารถแจกจ่ายได้อย่างทั่วถึงเลยนะครับทำให้เมื่อระบบทีมมาชนกันแล้วนะครับถึงแม้ว่ากัปตันคิมเนี่ยจะมีศักยภาพที่สูงก็จริงครับแต่พอมาเจอฮุนไดเนี่ยโอ้โหระดมมาจากหลากหลายทิศทางแบบนี้ครับมันก็สู้ไม่ไหวจริงๆครับก็เลยกลายเป็นฮุนไดสามารถเอาชนะไปได้นะครับเรามาวิเคราะห์ผลงานกันแบบเรียงคนกันเลยดีกว่านะครับเราไปเริ่มกันที่วิภาวีสีทองกันก่อนวันนี้เราก็ต้องบอกว่าน้องสองเนี่ยยังคงเล่นตามมาตรฐานของตัวเองเพื่อนๆเกมรับก็ยังคงเนียนกิฟเหมือนเดิมครับต้องบอกเลยว่าฮึงกุ๊กเขาก็มีการแก้เกมนะ คือเขาก็ไม่ตีทางน้องสองอ่ะเขาก็ไม่เสิร์ฟหาน้องสองเขาก็เสิร์ฟไปทางอื่นบ้างนะครับเพราะว่าเสิร์ฟหาน้องสองเนี่ยน้องสองรับได้ตลอดนะครับพวกเขาก็เลยเสิร์ฟเลี่ยงๆน้องสองไปแต่สุดท้ายครับยังไงน้องสองก็ไปสามารถช่วยเกมรับได้อยู่ดีเนาะก็ต้องยอมรับด้วยว่าวันนี้น้องสองเกมรับยังคงเนียนกิฟเหมือนเดิมนะครับการขึ้นตีนะครับวันนี้ทำไป9แต้มแล้วก็บล็อกไป1แต้มนะครับทำให้มี10แต้มน้องสองวันนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับผลงานยอดเยี่ยมจริงๆนะครับก็ยังคงเป็นคนที่โอ๊กว่าไม่ต้องห่วงอ่ะยังไงการเล่นของน้องสองกับทีมฮุนไดก็ถือว่าลงตัวมากๆอยู่แล้วนะครับส่วนทางด้านของผู้เล่นคนอื่นอย่างโมมาวันนี้นะครับตีค่อนข้างหลากหลายนะจังหวะการตีทัชจังหวะการหยอดจังหวะ ตีรุนแรงก็ยังเฉียบคมเหมือนเดิมนะครับโมมาวันนี้ก็ยอดเยี่ยมนะฮะแล้วก็ทางด้านของจียุนวันนี้ก็ผลงานโอเคอยู่นะครับการเล่นเกมรับอาจจะดูไม่แน่นเท่าน้องสองนะครับแต่วิธีการโจมตีก็ถือว่าใช้ได้อยู่ตีเป็นลงนะครับวันนี้จียุนหัวเสาอีกคนนึงส่วนอกมองว่าตัวโจ๊กเกอร์สำหรับทางด้านของฮุนไดวันนี้นะครับในช่วงในท้ายเซตที่3เนี่ยว่าเป็นโคมินจีนะครับวันนี้เสิร์ฟกินมากๆนะครับในช่วงท้ายเซตที่3ก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะสำหรับโคมินจีนะครับคือตีแหลกเหมือนกันนะครับสำหรับโคมินจีวันนี้เสิร์ฟยอดเยี่ยมมากๆนะฮะส่วนทางด้านบอลเร็วโอ้โหนี่ก็ต้องบอกว่าทำได้ดีทั้งคู่นะลีดายอนก็ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ที่ยอดเยี่ยมจริงๆนั่นก็คือฮโยจินวันนี้สุดๆเลยครับในการตีตรงกลางแล้วเกมบล็อกเนี่ยถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับวันนี้ middle block ก็ถือว่าโดดเด่นนะครับสำหรับฮุนไดสรุปโดยรวมแล้วนะครับฮุนไดยอดเยี่ยมกว่านะครับทางด้านของฮึงกุ๊กนะครับการโจมตีหลากหลายกว่าก็ต้องยอมรับเลยว่าฮุนไดตอนนี้เอาลงยากเพื่อนๆเล่นดีจริงคือระบบเขาแน่นแล้วค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไปแล้วคิมดาอินก็แจกจ่ายบอลได้ดีด้วยนะครับส่วนหนึ่งอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าบอลแรกของฮุนไดโอเคมากๆเพื่อนๆคือคิมดาอินเนี่ยยืนอยู่กับที่อ่ะเต็มที่ขยับไม่เกิน2ก้าวนะครับก็สามารถเซตให้เพื่อนร่วมทีมตีได้แล้วนะครับต้องยอมรับเลยว่าถ้าจะวัดกันจริงๆแล้วอ่ะโอ๊กว่าฮุนไดเป็นทีมที่บอลแรกดีทำให้มือเซตสามารถแจกจ่ายได้นะครับและวิธีการโจมตีก็หลากหลายพอสมควรนะครับส่วนฮึงกุ๊กก็ต้องยอมรับกันว่าพวกเขามีปัญหาในช่วงกลางๆเซต นะครับมักจะแผ่วต้นเซตเนี่ยทำดีนะบางทีทิ้งมาเลยเนี่ยเซตที่2นะครับ Technical Timeout เนี่ยถ้าโอ๊กจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณ16-12นะเซตที่2อ่ะแต่สุดท้ายครับถูกฮุนไดแซงจบไปด้วย 25-20 นี่ก็เป็นสิ่งที่ฮึงกุ๊กอาจจะต้องไปปรับนะครับในช่วงกลางๆเซตก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับฮึงกุ๊กเนาะจบเกมไกลครับฮุนไดก็สามารถเอาชนะไปได้นะครับ 25-20 25-20 และ 25-19 นะครับ 3-0 เซตสรุปตารางคะแนนนะตอนนี้นะเป็นทางด้านของฮุนไดครับก็มี 47 แต้มนะครับรองลงมาเป็นฮึงกุ๊ก 42 แต้มแข่งเท่ากันแล้วนะครับ 20 นัดนะครับก็ถือว่านำ5แต้มถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะครับรองมาเป็น GS Caltex ครับ 34 แต้มและ IBK ครับโอ้โหกัปตันผู้ไล่มาแล้วเพื่อน 31 แต้มนะครับห่างแค่ 3 แต้มเท่านั้นแต่แข่งมากกว่า 1 นัดเนาะส่วนวันพรุ่งนี้ครับจะเป็นการเจอกันระหว่างที่ 5 กับที่ 6 นะครับนั่นก็คือเลสปาร์คจะเจอกับไฮพาร์ทนะครับเกมนี้สำคัญมากๆนะถ้าไฮพาร์ทสามารถเอาชนะไปได้นะครับ 3-0 หรือ 3-1 เนี่ยคะแนนจะไล่มาเป็น 22-24 ครับโอ้โหเลสปาร์คก็แอบตึงเหมือนกันนะส่วน AI Paper มีอยู่ 7 คะแนนก็อาจจะลำบากสักนิดนึงนะครับสำหรับ AI Paper นะครับอ่ะพูดถึงในเรื่องของตารางการแข่งขันกันสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับก็จะมีพรุ่งนี้เนาะการเจอกันระหว่างไฮพาร์ทกับเลสปาร์นะครับก็บ่าย2นะครับแล้วอีกวันหนึ่งนะครับวันที่2 GS Caltex เจอกับ AI Paper นะครับแล้วก็ข้ามไปวันที่4เลยนะครับวันที่3พัก1วันวันที่4เนี่ยน่าสนใจเพื่อนเป็นการเจอกันระหว่าง IBK กับฮึงกุ๊กนะโอ้น่าจะมันอยู่ครับสำหรับทีม IBK นะเพราะว่าตอนนี้ระบบนี่แน่นแล้วก็เล่นกันแพรวพราวเหลือเกินนะครับวันที่5ครับ เป็นการเจอกันระหว่างไฮพาร์ทกับฮุนไดนะครับวันที่ 6 ครับก็เป็นทางด้านของเลสปาร์คครับเจอ GS Caltex นะครับวันที่ 7 ก็เป็นทางด้านของฮึงกุ๊กเจอกับ AI Paper นะครับ2วันนั้นก็ไม่มีนักกีฬาไทยลงแข่งนะครับนะในวันที่ 6 กับวันที่ 7 เนาะอ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับตารางการแข่งขันนะครับของโคโววีลีกนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจากกันไปโอ๊กเกอร์นะครับก็ขออวยพรให้เพื่อนนะครับประสบความสำเร็จนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดนะครับขอให้ได้เป็นดั่งใจหวังเลยนะครับสิ่งที่ไม่ดีทิ้งไว้ปีเก่านะครับส่วนปีใหม่นี้พบแต่สิ่งที่ดีนะครับโอเกอร์ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับที่อยู่กันมาตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับต้องบอกว่าโอ้โหเพื่อนๆเข้ามาเปลี่ยนชีวิตโอเกอร์อย่างมากเลยนะครับเพราะว่าตอนต้นปีเนี่ย subscribe แอดเนี่ยยังไม่ถึง 20,000 เลยนะแต่ว่าตอนนี้ครับเกือบจะ 100,000 แล้วนะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาสนับสนุนแอดนะครับเข้ามากดไลค์กดหัวใจเข้ามาดูคลิปเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอขอบคุณทุกคนมากครับที่อยู่กันมาจนถึงณจุดนี้นะครับโอ้ขอขอบคุณจริงๆขอบคุณจากหัวใจเลยนะครับขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเรามาเชียร์โมเมนะครับเจอกับเมกาวตีบ่าย 2เหมือนเดิมครับพรุ่งนี้ปีใหม่วันนี้นะน้องสองให้ของขวัญส่งท้ายปีเก่าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้โมเมให้ของขวัญต้อนรับปีใหม่พวกเราอย่างแน่นอนนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับบ่าย 2เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณเพื่อนทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe สามารถกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยกลับมาพบกันใหม่นะครับขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ